Hytarot สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮจะมาทำนายสถานการณ์ความรักนะคะของชาวราศีมีนทั้งหลาย ประจำปักหลังกันยายน 16-30 กันยายนนะคะ ความรักคนโสดคนมีคู่คนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ของชาวราศีมีนทั้งหลาย ประจำปักหลังกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะเป็นการทำนายโดยรวมเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เป็นการทำนายส่วนตัวอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันเนาะ มาดูสถานการณ์แรกกันเลยดีกว่านะคะ ชาวราศีมีนทั้งหลาย ปักหลังกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนโสดปักหลังกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง 10 ไม้เท้าค่ะ The Emperor The Moon เด็กถือดาบนะคะสำหรับชาวราศีมีนในช่วงนี้อาจจะต้องเผื่อใจเอาไว้นิดนึงนะ คนโสดกำลังจะมีคนเข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนที่แก่กว่า คนที่อายุต่างกับเราค่อนข้างมาก ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา หรือคนที่ต้องทำงานทำการที่มันค่อนข้างมั่นคงข้าราชการทหารตำรวจต่างๆ หรือคนที่เป็นคนที่นิสัยที่ดุดันนะคะ ผู้บริหารคนที่มีความคิดที่เด็ดเดี่ยว มีความคิดที่เป็น strength มีความคิดที่ตรงไปตรงมาไม่ยอมคนอาจจะมีเข้ามาหาคุณก็เป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะ ชาวราศีมีนแต่ก็ต้องบอกเลยแหละว่าณตอนนี้คุณเองอาจจะต้องเผื่อใจเอาไว้นิดนึงนะคะสำหรับคนที่กำลังจะเข้ามา เขาคนนี้เข้ามาอาจจะทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวทำให้คุณรู้สึกสับสนทำให้คุณรู้สึกถึงความไม่ชัดเจน แล้วคุณเองอาจจะเป็นคนที่ต้องมาแบกรับความรู้สึก แบกรับทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้แต่เพียงคนเดียวนะคะ คนโสดก็ต้องบอกเลยแหละว่าช่วงนี้มันยังไม่ได้ชัดเจนมากสักเท่าไหร่นะ ชาวราศีมีนระวังในเรื่องของความผิดหวังถ้าเราตั้งใจจะเปิดใจให้กับใครในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นเผื่อใจเอาไว้นิดนึงนะคะ เพราะคนที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ เป็นคนที่เขาไม่สามารถที่จะมั่นคงกับคุณได้ณเวลานี้ แล้วจะทำให้คุณเนี่ยกังวลทำให้คุณคิดมากทำให้คุณต้องพยายามหาคำตอบอยู่ตลอดเวลาว่า เขาคนนี้จะไปวางเราเอาไว้ตรงไหน เขาคนนี้จะชัดเจนกับเราเมื่อไหร่ และวันไหนที่เราจะรู้สึกสบายใจได้นะคะ คุณเองก็ยังไม่ได้อยากที่จะจริงจังจริงใจกับใครนะตอนนี้ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณกลัวโดนหลอก คุณกลัวผิดหวัง คุณกลัวเศร้า คุณกลัวเสียใจ แต่จริงๆแล้วนะคะ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังจะมีใครเข้ามาที่ทำให้คุณรู้สึกดี อย่างที่บอกไประมัดระวังนิดนึงละกันเนาะ ระวังเขาคนนี้จะเข้ามาให้ความหวังคุณ แล้วก็จะหายไปนะคะ ชาวโสดทั้งหลาย เพราะว่าเขาคนนี้อาจจะยังไม่ได้ต้องการที่จะลงเอยกับเราสักเท่าไหร่ เขาเคยเจ็บมาก่อน หรือว่าตัวคุณเองอาจจะเจ็บมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ มีคนเข้าหาค่อนข้างเยอะนะ ช่วงปักหลังกันยายนนี้แต่ดูแล้วตัวคุณเองไม่พร้อมนะคะ ไม่พร้อมที่จะจริงใจ ไม่พร้อมที่จะจริงจัง ไม่พร้อมที่จะลงเอยกับใคร ยังกลัวการเจ็บซ้ำๆอยู่นะคะ ความรู้สึกมันยังไม่ได้พร้อมที่จะโฟกัสคนอื่น อยากจะพยายามเข้าใจตัวเองให้มากกว่านี้ก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอะรู้สึกยังไงเรากำลังต้องการอะไรกันแน่นะคะ คนโสดก็สรุปได้ว่ากำลังจะมีคนเข้ามา แต่คนที่เข้ามานี้อาจจะยังไม่ได้จริงจังจริงใจกับคุณนะ และยิ่งถ้าเป็นคนที่เขาอายุมากกว่า คนที่เคยผ่านความรักมาเยอะ คนที่มีประสบการณ์มาก่อน เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะเขาคนนี้ค่อนข้างที่จะมีเหตุผลเยอะ มันทำให้คุณเองเนี่ยอาจจะถามหาความชัดเจนได้ยากนิดนึง แล้วเราเองอาจจะเสียเวลากับการรอคอยในความรักครั้งนี้นะ ชาวราศีมีน มาดูสถานการณ์ของคนมีคู่กันบ้างดีกว่านะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ สถานการณ์ของคนมีคู่ปักหลังกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง สามเหรียญจ้า High Priestess อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะ ช่วงนี้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะสำหรับคุณกับคนรักของคุณ คุยกันไม่ค่อยที่จะลงตัวเท่าไหร่ คุยกันไม่ค่อยที่จะเข้าใจเท่าไหร่ มีอาการงอนกันค่อนข้างบ่อยนะคะ อารมณ์ผู้หญิงค่อนข้างออกมาสูงนะ อารมณ์ผู้หญิงของกันและกันค่อนข้างสูง ถ้าใครกำลังจะเดินทางไปไหนมาไหนด้วยกัน ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เดินทางไปไหนมาไหนด้วยกัน แต่ระวังนะกำลังจะมีปัญหากันนะคะ พอกำลังจะเดินทางไปด้วยกันปุ๊บ ไปเที่ยวไปอะไรด้วยกันเนี่ยไม่พูดไม่จากัน แล้วก็งอนกัน อารมณ์ไม่ดีใส่กันค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะ อาจจะคุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะ ในช่วงนี้คุยกันไม่ค่อยที่จะลงตัวสักเท่าไหร่ คุยกันคนละเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมีแพลนว่าจะได้เดินทางไกลด้วยกัน เดินทางไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่ตลอดเนี่ย อาจจะต้องรับมือกับการงอน อาการงอน อาการน้อยใจ อาการที่มันคาดเดาได้ยาก เราเองก็ไม่มั่นใจว่าจริงๆแล้วคนรักเรากำลังรู้สึกอะไร อารมณ์เป็นผู้หญิงค่อนข้างสูงนะคะ อารมณ์ขี้น้อยใจค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ ส่วนเรื่องรักสามเศร้ามือที่3ก็ต้องระวังนิดนึงนะ ระวังปัญหารักสามเศร้าปัญหามือที่3เข้ามาเหมือนกันนะคะ มันจะมีเรื่องบางอย่างที่ทำให้คุณอึดอัดใจ ที่ทำให้คุณไม่สามารถที่จะพูดได้ ทั้งๆที่เรารู้อยู่เต็มอกมันจุกมันน้ำท่วมปากหรืออะไรบางอย่างที่เรามีปัญหาร่วมกันนะคะ ช่วงนี้เหนื่อยหน่อยนะคะ เหนื่อยหน่อยเนาะ แล้วก็ปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยที่เรามีกันมาเนี่ยช่วงนี้อาจจะยังคุยกันไม่ค่อยได้เนาะ ให้ผ่านช่วงกันยายนนี้ไปก่อนละกันนะคะเพราะมันยังมีเกณฑ์คุยกันเราไม่ลงตัวเท่าไหร่นะ ชาวราศี มีนยังคุยกันไม่ลงตัวเท่าไหร่นะคะ เหมือนจะคุยกันดี เหมือนจะคุยกันโอเค เหมือนจะไปกันได้ แต่ก็ยังคุยกันไม่ค่อยลงตัว ยังมีปัญหาอยู่ ยังเริ่มต้นคุยกันได้ไม่ค่อยที่จะโอเคเท่าไหร่ รอให้สถานการณ์มันดีกว่านี้ก่อนละกันเนาะ ชาวราศีมีนนะคะ คู่รักบอกเลยว่ามันก็จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างนิดหน่อยก็จะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ ที่คนรักของคุณเนี่ยไว้ใจคุณในเรื่องของการเงินมากขึ้น มีนู่นมีนี่มาให้ทำให้เรารู้สึกดีทำให้เรารู้สึกสบายใจ แต่ในเรื่องของบางอย่างอ่ะเหมือนกับเราไม่สามารถที่จะพูดได้อะไรที่เราอยากได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถที่จะขอคนรักหรือเราไม่สามารถที่จะบอกคนรักของเราได้ทุกเรื่อง เป็นช่วงที่อึดอัดใจอยู่พอสมควรเนาะชาวราศีมีน สำหรับสถานการณ์ของคนที่ไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่านะคะ คนที่ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ใครคุยกับคนเจ้าชู้ระมัดระวังนิดนึงนะ ระวังโดนหลอก ระวังโดนโกหกนะคะ7ดาบจ้า 9ไม้เท้า จะว่ายังไงดีชาวราศีมีนก็ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ระมัดระวังนิดนึงนะคะคนที่คุณกำลังถามถึงนั้นหรือคนที่คุณกำลังคุยอยู่นี้นะคะเขาอาจจะยังมีเรื่องบางอย่างที่ปิดบังคุณโกหกปิดบังหรือว่าไม่พร้อมที่จะบอกคุณยังไม่ไว้ใจในตัวเราสักเท่าไหร่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะช่วงปักหลังกันยายนนี้จะเป็นช่วงที่ไม่ชัดเจนเอาซะเลยชาวราศีมีนเป็นช่วงที่ไม่ชัดเจนเป็นช่วงที่คนที่คุณกำลังคุยอยู่เริ่มมีเสน่ห์มากขึ้นหรือตัวคุณเองอาจจะมีเสน่ห์มากขึ้นทำให้คนเข้าหามากขึ้นทำให้คนเข้าหาเยอะขึ้นนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่ระหองระแหงกันค่อนข้างที่จะเยอะมีอาการน้อยอกน้อยใจกันค่อนข้างที่จะบ่อยเรื่องบางอย่างก็ปิดบังเราทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าเขากำลังจะอยู่ในมุมไหนเขากำลังวางเราไว้ตรงไหนบางอย่างก็มีบางเรื่องที่แบบพยายามโกหกพยายามปิดบังเราด้วยนะชาวราศีมีนอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจตัวคุณเองด้วยนะคะมีอะไรบางอย่างที่คุณเองก็ยังไม่กล้าที่จะไว้ใจเขายังไม่บอกเขาแบบตรงๆอะเนาะว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยรู้สึกอย่างไรกันแน่นะคะชาวราศีมีนทั้งหลาย ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ต้องบอกเลยว่าก็ยังไม่ชัดเจนอยู่เนาะ ยังไม่ชัดเจนเลยแล้วก็ต่างฝ่ายยังโฟกัสของตัวเองอยู่ แล้วก็ยังมีเรื่องที่ต้องปิดบังกันหรือว่ายังมีเรื่องปิดบังกันของคุณทั้งสองคนนะคะยังไม่ได้เปิดใจคุยกันยังเป็นการรอคอยต่างฝ่ายต่างยังถามตัวเองอยู่เลยว่าคนคนนี้ใช่แล้วหรือยังเขาก็ถามว่าเราใช่สำหรับเขาไหมเขาก็ถามคุณว่าคุณใช่สำหรับเขาแล้วหรือยัง ต่างฝ่ายต่างยังไม่มีความชัดเจนให้กันนะคะ ชาวราศีมีนทั้งหลายบอกเลยว่าความชัดเจนในช่วงนี้ยังไม่มีอาจจะต้องรอไปก่อนเนาะใช้เวลานิดนึงแล้วกันนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมีเรื่องที่ปิดบังคนที่คุณกำลังคุยอยู่ หรือมีเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณเนี่ยไม่ได้เปิดเผยให้กับคนที่คุณกำลังดูใจกันอยู่เนี่ยเขารู้นะคะ เพราะฉะนั้นเรามัดระวังนิดนึงละกันเนาะเผื่อใจเอาไว้ด้วยนะคะ ชาวราศีมีน ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนก็สรุปได้ว่ายังไม่ชัดเจนเนาะสำหรับวันนี้ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะในการรับชมรับฟัง ถ้าชอบในการอ่านไพ่อย่าลืมกดไลค์ค่ะ กด Subscribe กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ไฮในคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะคะ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวไฮจะแปะลิงก์ไลน์ Facebook Instagram มาไว้ด้านล่าง ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าการดูดวงส่วนตัวจะละเอียดแล้วก็แม่นยำมากกว่า เนาะส่วนใครที่ไม่ได้มีเวลาเข้ามาฟังในช่อง Hytarott อย่าลืมเข้ามากดติดตามนะคะ ในแฟนเพจ Facebook หรือว่า Instagram เอาไว้ไฮจะทำ Pick a Card รายวันดีๆ หรือว่าดวงรายวันดีๆ โพสต์ไว้ใน 2 ช่องทางนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามทั้งผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ทุกท่านค่ะ ชาวราศีมีน ขอบคุณค่ะ